เหลียงเศร้าเสียเธอทำอะไรของเธอน่ะ
นี่คือเพลงต้นฉบับใหม่ล่าสุดของฉัน เพื่อรำลึกถึงโอเคของฉัน ฉันหามันไม่เจอจริงๆอะฉันจะทำให้มันเป็นอมตะอยู่ในเพลงของฉัน
เอามาให้ฉัน นี่ โอ้ โอ้ เหลียงเศร้าเสีย เวลากลับตาลปัตรของเธอมันไม่กลับมาหรือว่าเธอทิ้งสมองเอาไว้ชายฝั่งมหาสมุทรไปแล้ว เธอเชื่อไหมเสียงร้องเหมือนผีสางหมาป่าของเธอต่อให้โอเคได้ยินมันก็ไม่โอเคทันที
ฉันไม่เชื่อหรอก เสียงแบบนี้แล้วทำไมพี่ชายฉันชอบจะตายฉันยังอัดแผ่นซีดีให้เขาเลยให้เอาไว้ในรถเขาฟังทุกวันเลยด้วย
เปิดเพลงฟังเธอคุณชอบเพลงของใครภาษาจีนหรือว่าภาษาอังกฤษ อืม ว้า เออเออ นี่ นี่ใครร้องอะรสนิยมคุณหนักเกินไปแล้วไหม อ๋อ ที่แท้ก็เธอนี่เองเหรอ นี่ เหลียงเศร้าเสีย ชักจะไม่ไหวแล้วนะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。